ในส่วนของการส่งเทพเจ้านพเคราะห์ทั้งเก้านะครับกลับสู่สวรรค์ดาวดึงส์สิ้นสุดเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี 2566 ของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่สมาคมพุทธศาสตร์ประทีปอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับส่งท้ายงานสืบสานเทศกาลอันดีถือศีลกินเจปี 2566 สมาคมพุทธศาสตร์ประทีปพงไล้เกาะ 17 นะครับได้จัดพิธีอัญเชิญเทพเจ้ากลับคืนสู่สวงสวรรค์ขึ้น โดยมีนายชาญวิทย์ ตันติสกุล ขออภัยครับ ตันติสกลครับ ประธานกรรมการสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปพร้อมด้วยคนทรงเจ้าบอยท่าจีน คณะกรรมการสาธุชนร่วมกันประกอบพิธีอัญเชิญกระถางธูปองค์เทพเจ้าสององค์เพื่อเดินทางกลับนะครับ ไปยังท่าน้ำตลาดสดเทศบาล 3 หรือตลาดใหญ่ ส่งเทพเจ้านะครับทั้งสององค์กลับสู่ดินแดนทิพย์สถาน โดยก่อนหน้านั้นครับ วันที่ 14 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันแรกของเทศกาลกินเจ ก็มีการอัญเชิญเทพเจ้านะครับ พร้อมทั้งเชิญกระถางธูปมาเป็นประธานทิพยาน ในช่วงถือศีลกินเจที่สมาคมพุทธศาสตร์ประทีปตั้งแต่ 14 ฮอด 24 ตุลาคม เป็นเวลา 10 มื้อที่ผ่านมา โดยมีการนำเครื่องสักการะกระดาษ มีถังเงินถังทองนะครับ ม่านเงินม่านทอง ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องถวายสักการะ หลังจากนั้นได้มีการทำพิธีสวดมนต์บูชาเทพเจ้านพเคราะห์ทั้งเก้าร่วมกันนะครับ ถือศีลกินเจ และกระทำพิธีส่งและจุดไฟเผา เพื่อส่งเทพเจ้านะครับ กลับสรวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเองนะครับ สำหรับเทศกาลถือศีลกินเจตลอดจนเป็นโอกาสที่ได้สร้างบุญและก็ความบริสุทธิ์ให้กับเจ้าของตลอด 10 มื้อ ผู้ที่เข้ามาร่วมอยู่ในงานพิธีต้องสะอาดทั้งกายวาจาจิตใจ ตลอดจนการกินอยู่ก็จะบริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นบุญอย่างหลายนะครับ การกินเจนั้นเฮ็ดให้ซอยชีวิตสัตว์บ่ได้ถูกฆ่ามาเป็นอาหารของมนุษย์เป็นจำนวนมาก เนื่องจากผู้ถือศีลกินเจจะหันมากินผักแทนเนื้อสัตว์ นับได้ว่าเป็นมหากุศลอันแรงกล้าให้กับตัวเจ้าของ เพราะภายใน 1 ปีจะมีเทื่อเดียวเท่านั้นเองครับ